ดักแด้เริ่มเคลื่อนไหว ช่วงที่อยู่ที่นี่ โซอานอยหลายคนได้หายสาบสูญไปในบริเวณไกลๆเขตโตเกียว เจ้าแอปทอมส์ต้องอยู่ในโตเกียวนี้ไม่ผิดอย่างแน่นอน จะปล่อยให้มันเติบโตไปมากกว่านี้ไม่ได้ แล้วนักล่าเพื่อการนั้นกำลังจะถือกำเนิดขึ้นในไม่ช้า
อากุจิติดตั้งระเบิดเวลาไว้ด้วย โรงงานนี้มันจะได้ใช้การไม่ได้
รับทราบ
อ๋อ เฮ้ย พวกคนปลวก ปีศาจเนี่ย
ไม่อยู่อีกแล้ว ยิงเลย
เอาเลย เอาเลย ถล่มพวกโง่
ไม่เละ
คิดว่าจะทำอะไรไฮเปอร์โซอันดอยได้ยังไงเหรอฮะ
เออเออมาแล้วมาแล้วระวัง
นี่แก
อ๋อหัวหน้าครับ
ฮะหัวหน้า
ถอยทัพ
ที่นี่ก็ไม่มีงั้นเหรอ แค่อเมริกาที่เดียวก็มีโรงงานดัดแปลงอยู่ถึงสิบเจ็ดแห่ง จะมัวชักช้าไม่ได้แล้ว ต้องรีบชิงมันกลับมาให้ได้ ก่อนที่พวกนั้นจะรู้ถึงตัวจริงของสิ่งนั้น
ผมได้ยินมาว่ามีพวกกลุ่มต่อต้านโจมตีเราอยู่เรื่อยๆถึงจะไม่ต้องห่วงอะไรก็เถอะแต่ว่าถ้าไม่ทำอะไรมันเลยมันจะ
คงไม่ใช่ว่าเจ้ากายเวอร์ที่น่ารำคาญนั้นยังมีชีวิตอยู่อีกนะ นี่เจ้า ฟุคามาจิโชยังไม่กลับมาอีกเหรอนี่ แต่กายเวอร์ ไม่มีทางตายด้วยเรื่องแค่นั้นอยู่แล้ว และถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องกลับมาหาเจ้าพวกนี้แน่นอน เอาเป็นว่า ฉันจะปกป้องเจ้าพวกนี้ก่อนก็แล้วกัน
อืม รู้อะไรบ้างหรือเปล่า
ไม่รู้เลย
เหรอ อืมจนถึงตอนนี้พวกเรายังไม่ได้ข่าวคราวอะไรของโชเลย คุณชิสึ จำได้หรือเปล่าคะ ก่อนหน้านั้นนะคุณชิสึก็เคยกุมมือฉันไว้อย่างนี้เหมือนกัน มือที่ว่างเปล่าที่ค่อยๆกุมมือฉันไว้ทำให้ฉัน รู้สึกอบอุ่นใจขึ้น สิ่งที่คุณชิสึทำมันทำให้ฉันรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ
ฉันก็เหมือนกันค่ะ รู้สึกดีมากที่คุณมิสกิทำในตอนนี้น่ะ
เพื่อทั้งสองคนนั่น ไม่ว่ายังไงก็ต้องหาข่าวของโชและมาคิชิมะให้ได้
หัวหน้าครับ รู้ที่อยู่ของวัตถุที่ว่าแล้วครับ อยู่ที่เดซีครับ
เดดซีเหรอ ที่อยู่ตรงพรมแดนของอิสราเอลกับจอร์แดนน่ะเหรอ
ใช่ครับ หลังจากวัตถุที่ว่าถูกค้นพบที่ร็อกกี้ ไม่นานก็ถูกขนย้ายไปที่สำนักงานใหญ่ที่อาริโซนา แต่เมื่อประมาณสองเดือนก่อน ดูเหมือนจะถูกนำไปที่สถาบันวิจัยที่ขึ้นตรงต่อแผนกพัฒนาที่สร้างขึ้นใกล้ๆกับเดซีนะครับ
เดดซีงั้นเหรอ อย่างนี้นี่เอง ถ้าเป็นที่นั่นแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นโรงงานดัดแปลงขนาดใหญ่ในโลกจริงๆนั่นแหละ
หัวหน้าครับ วัตถุนั่นคืออะไรเหรอครับ
พรรคพวก
พรรคพวกเหรอ อย่างโบราณสถาน ช่วยส่งทุกคนที่อยู่ข้างในไปยังที่ปลอดภัยที ที่ไหนก็ได้
อุกาบาจิ นั่นมัน ลูกโลหะสองลูกที่อยู่ในห้องควบคุมของโบราณสถานนี่ ที่นี่มัน นี่เราเป็นอะไรไปเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนกัน ดูเหมือนว่าสมองควบคุมส่วนกลางของโบราณสถาน จะเค้นเอาพลังเฮือกสุดท้ายวาร์ปส่งพวกเรามาอย่างนั้นสินะ เออแล้วฟุคามาจิล่ะ หรือว่าจะอยู่ข้างในนี่ บ บ้านะ ไม่อยู่ ไม่เจอฟุคามาจิเลย ข้างในมีแค่ control metal ของกายเวอร์หนึ่งกับลูกโลหะของโบราณสถานเท่านั้น แต่ว่ายังมีชีวิตอยู่ และกำลังเติบโตอย่างช้าๆภายในวัตถุที่คล้ายดักแด้นี้แต่มันจะพัฒนาไปเป็นอะไรล่ะ นั่นมัน
สาเหตุของความผิดปกติของคลื่นแม่เหล็กคือสิ่งนี้ครับ
ดีงั้นเก็บไป
เฮ้ย ด้วยร่างกายแบบนี้ ครึ่งปีจากตอนนั้น เราก็รู้ว่าที่นี่คืออเมริกา และได้รวบรวมคนที่ไม่พอใจการยึดครองโลกของโครโนส ก่อตั้งเป็นกลุ่มต่อต้านสายฟ้าของเซอุสขึ้น และในครึ่งปีนี้ ก็ได้พยายามสืบหาดักแด้ของฟุคามาจิมาตลอด แต่ว่าไม่คิดเลยว่าจะมาอยู่ที่เดซซี ฉันจะต้องนำตัวนายกลับมาด้วยมือฉันให้ได้
น้ำในทะเลสาบมีคุณสมบัติของน้ำคร่ำโดยสมบูรณ์แล้วล่ะครับ และที่นี่ ก็กำลังดำเนินการนำชิ้นส่วนของโบราณสถานที่เก็บได้จากภูเขามินาคามิมาเพาะส่วนที่เป็นแกนในการดัดแปลง หลังจากเสร็จสิ้นต่อไปก็จะเข้าสู่การดัดแปลงจริงๆสักทีครับ
อ๋อ อย่างงี้นี่เอง ว่าแต่ ดักแด้ที่ว่านั้นอยู่ที่ไหนล่ะ
ครับ ผมจะนำทางให้ครับ นอกจากที่รู้ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตแล้ว เรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวัตถุนั้นเพิ่มเติมเลยล่ะครับ
สิ่งนี้น่ะเหรอ
ผิวนอกของมันแข็งแกร่งมาก อีกทั้งข้างในยังมีกระแสคลื่นแม่เหล็กส่งออกมาด้วยตลอดเวลา และด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ไม่ว่าเครื่องสแกนแบบไหนก็ตาม ไม่สามารถจะใช้สำรวจภายในของมันได้เลยครับ เออเดี๋ยวก่อน ด็อกเตอร์ครับ
ดูไปเงียบๆซะ ด็อกเตอร์บาลคัสเป็นผู้ที่มีความสามารถมองทะลุได้สูงสุดในหมู่ของพวกเราสิบสองขุนพลเทพ เป็นยังไงบ้างครับ มองไม่เห็น ถึงจะเป็นพลังมองทะลุของข้าก็ทำได้เพียงเห็นแค่ลางๆเท่านั้นแต่แค่นี้ก็ทำให้รู้แล้ว ข้างในของมันกำลังค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดค่อยๆเปลี่ยนไปเหรอ ยิ่งกว่านั้นถึงจะอ่อนแต่ก็รู้สึกได้ถึงคลื่นสมองด้วยว่าไงนะ จะเรียกมันว่าดักแด้อาจจะถูกต้องเลยก็ได้ แต่ว่ารู้สึกถึงกลิ่นไม่ดียังไงก็ไม่รู้ กลิ่นอันตรายที่ร้ายแรงมาก พรุ่งนี้เราจะลองแยกชิ้นส่วนของมันดู ด็อกเตอร์บาลคัสคนนี้จะเปิดเผยร่างที่แท้จริงของมันออกมาเอง
พลัง พลังที่ แข็งแกร่งมากกว่านี้ จนนั้นแข็งแกร่งมาก ต่างกับศัตรูที่เคยเจอมาโดยสิ้นเชิง เราในตอนนี้ ไม่มีทางที่จะเอาชนะได้เลย เราในตอนนี้ ไม่มีทางปกป้องมิสกิหรือว่าคุณเทสึโร่ได้ ต้องมีพลังที่แข็งแกร่งกว่านี้ ต้องสร้างร่างกายที่แข็งแกร่งกว่านี้
นั่นใคร บังอาจสะกดรอยตามฉันคนนี้ เอาที่นี่แล้วกัน โผล่หัวออกมาได้แล้วมั้ง
ไม่ได้เจอกันสนานเลยนะแอปทอมส์
แกคือ
<laughs>
เซ็กโทน งั้นเหรอ นี่แกเองเหรอ <laughs> แล้ว มีธุระอะไรกับฉัน
แกก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่แกดูดกลืนพวกพ้องของฉันไปสามคนแถมยังทำให้ขาซ้ายของฉันเสียไปอีก
แกมีปัญญาทำได้เหรอ
มีสิ เกิดใหม่เพื่อการนี้ยังไงเล่า
ร่างนั้น ใช่แล้วฝีมือบอคัสแน่ๆ
ตายซะแอปทอมส์
ใบมีดความที่สูง อ๋อ
อะไรอ่ะ
ระเบิดอะไรเหรอ
อย่างนี้นี่เอง ได้ความสามารถของสมาชิกทั้งห้ามาไว้ในตัวแล้วสินะ
<laughs> เลิกเล่นกันได้แล้ว เข้ามาเลยแอทอม
สมกับที่เป็นด็อกเตอร์บาลคัส สร้างเจ้าเซ็กโทให้กลายเป็นปีศาจไปซะแล้ว
ใช่แล้วรีบจัดการโดยด่วนเลย ปิดกั้นถนนบริเวณนั้นทั้งหมดและห้ามประชาชนออกจากบ้านด้วย ใช่แล้ว นี่คือ กฎอัยการศึก กฎอัยการศึกเหรอ
ภายใต้การประกาศกฎอัยการศึกนั้นมีความอันตรายมากขอให้ประชาชนอย่าออกมาข้างนอกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย
ฉันก็ไม่ค่อยรู้อะไรนะหรอกนะดูเหมือนว่าจะมีการต่อสู้ด้วยกันระหว่างโซอานอยเนี่ย
ต่อสู้เหรอบ้านะ สวานอยที่ถูกปลูกฝังความจงรักภักดีต่อโครนอสจะมาแตกคอกันได้ยังไงยิ่งกว่านั้นถึงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เถอะการประกาศกฎอัยการศึกทั่วทั้งโตเกียวน่ะมันออกจะเป็นเรื่องที่เกินไปหน่อยนะถ้าหากว่า มีอะไรที่กำลังต่อสู้กับโซอานอยอยู่แล้วก็มันก็จะต้อง มันก็จะต้องเป็นเออ
อ๋อ โช โชอาจจะกลับมาแล้วก็ได้
ฮะ
เออ
โชต้องรู้เรื่องของพวกเราแน่ๆเลย
มิสกิเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยเจ็บนะ
มิสกิตั้งใจจะไปไหนอะฮะ
แต่ว่าแต่ว่าโชไม่รู้ว่าพวกเราอยู่ที่ไหนนะพี่ เพราะฉะนั้นก็เลย
สงบใจไว้ก่อนมิสกิยังไม่แน่ใจเลยว่าจะเป็นโชว์หรือเปล่านะ
แต่ว่า ถ้าหากเป็นโชล่ะ
เออเออนั่นเด อืม งั้นดีละไปดูกัน
เดี๋ยวก่อนรอด้วยสิถ้าออกไปในเวลาอย่างเงี้ยแล้วถูกพวกศูนย์ปกครองพบเข้าหรอก็จะทำยังไงอะ
ถึงยังไงฉันก็จะไปคุณนุสกิคะขอโทษนะคะ
รอก่อน เออเข้าใจแล้วแต่มีข้อแม้ว่าต้องให้ฉันไปด้วยนะ
แต่แต่ว่า
ฉันน่ะรู้จักเส้นทางแถวนี้ดีละเอียดกว่าพวกเธอมากเลย ทางนี้
เฮ้ยเออ
โช เป็นโชใช่ไหม
เป็นอะไรไปแอทอมสุดยอด Battle Creature ที่ผ่านการวิวัฒนาการซ้ำแล้วซ้ำเล่าแกทำได้แค่นี้เองเหรอ
บ้านะ ต่อให้มันดัดแปลงจะได้พลังของทั้งห้าคนแล้วก็ตาม ก็ไม่น่าที่จะกดดันเราได้ รับไปซะ
เฮ้ย นี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอการโจมตีแบบนี้มันเปล่าประโยชน์ เฮ้ย ไอ้ช่องว่างของเวลาเหรอ
ไม่ได้ผล
เจ้าโง่คิดว่าแผนเฉพาะหน้าแบบนี้จะทำอะไรเซ็กโทคนนี้ได้หรือยังไง เอานี้เป็นทีของฉันว่างแล้ว
ไม่ไหวแล้ว อ้า อ้า
อืม <laughs> เออ เฮ้ย
<laughs> ติดกับแล้วนะเซ็กโท โครงสร้างร่างกายของฉันกับแกเริ่มรวมตัวกันแล้วคราวนี้จะตัดขาทิ้งไปแล้วก็หนีไปอย่างครั้งก่อนไม่ได้แล้วนะ
<laughs> เจ้าโง่เอ้ย ติดกับแล้วมันแกต่างหากเรา
คลื่นความร้อนสูงของเดอะเซิร์ฟอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าทำไมกัน ทำไมถึงยึดร่างของมันไม่ได้
แกตกใจแล้วสิฉันจะบอกอะไรให้ ภายในร่างกายของฉันมีแอนติบอดีต่อต้านการลุกลามของแกอยู่ และในขณะเดียวกันก็มีไวรัสที่ทำให้ร่างของแกปั่นป่วนอยู่ด้วย
อะไรนะ บ้านะ แค่ดัดแปลงซ้ำแล้วก็เสริมความสามารถนั้นเข้าไปได้ก็เรียกว่าปาฏิหาริย์แล้วยิ่งกว่านั้นยังใส่แอนติบอดีกับไวรัสแปลกๆนั้นเข้าไปอีกทำอย่างนั้นไม่น่าจะรักษาสมดุลของไฮเปอร์โซอานอยด์ได้เลย
ฮะมันจะเป็นแค่การขู่หรือเปล่าอีกเดี๋ยวแกก็จะรู้เองอีกอย่างฉันไม่ใช่ไฮเปอร์โซอานอยด์อีกแล้วแต่เป็นเหมือนกับแก Lost Number ไงเล่า
ฮะ
ฉันทิ้งเกียร์ทั้งหมดของการเป็นไฮเปอร์โซอานอยด์เพื่อให้ได้พลังที่จะใช้ตามล่าแกยังไงล่ะ
ว่าไงนะ
เพื่อลบล้างความอัปยศที่ร่างกายนี้ได้รับ และเพื่อแก้แค้นให้กับพวกพ้องที่ถูกแกกลืนกินเข้าไป
พวกพ้องเลย
ไปดูไปดูตามไปดูดูดู
นั่นไง
อยู่ที่นี่จริงๆด้วย
ดูเหมือนว่าทางด้านตัวเล็กจะถูกเล่นงานฝ่ายเดียวเลยนะนั่นน่ะ จะใช่โชว์จริงๆเหรอเนี่ย
โชว์โชว์จริงๆด้วย ก็ไม่เห็นใช้อาวุธมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ถ้าหากว่าใช้อาวุธของกายเวอร์ที่นี่แล้วแล้วก็จะทำให้ผู้คนได้รับบาดเจ็บ
อ๋อ
เพราะว่ารู้เรื่องอย่างนั้นก็เลยไม่ยอมที่จะต่อสู้ นั่นน่ะจะต้องเป็นโชว์แน่เลย
แผลแค่นี้ถ้าเป็นปกติไม่กี่วินาทีก็หายแล้ว ร่างกายไม่มีแรงเลย
เตรียมใจเอาไว้เถอะแอฟสโทนคราวนี้เป็นวาระสุดท้ายของแกแล้ว
โชว์ โชว์
มิสกิ